ที่จริงแล้วแค่เราเอา Magic Ice ไปเติมน้ำแช่แข็งเราก็จะได้ไอติมที่อร่อยและรสชาติเข้มข้นมากๆมากินแบบฟินๆแล้ว แต่หลายคนที่ซื้อไปอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีเทคนิคที่จะทำให้ไอติม Magic Ice อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งเทคนิคที่ว่าก็คือการเอาไปปั่นครับ เราจะใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้หรือเครื่องบดสับนะ โดยขั้นตอนก็คือเราจะเอาไอติมที่แช่แข็งแล้วมาขูดๆตักๆใส่ไปในเครื่องปั่นก่อน แล้วเราจะปั่นทั้งหมด 2 รอบ รอบแรกปั่นครึ่งนาที พอครบเวลาเราก็กดไอติมที่ฟูขึ้นมาให้ลงไปแบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็ปั่นต่อรอบที่ 2 รอบนี้ 1 นาที เสร็จแล้วก็จะออกมาน่ากินน่ากินแบบนี้เลย ถ้าตักกินเลยก็จะได้ feel แบบ soft serve soft ๆนุ่มๆละมุนลิ้น หรือถ้าอยากได้แบบไอติมตักละมุนละมุนก็เอาไปแช่อีกรอบให้แข็งก่อน ก็จะออกมาแบบนี้ครับ น่ากินมากๆ ทุกคนที่ซื้อ Magic Ice ไปเอาไปกินวิธีไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ถ้าใครสนใจกดที่ตะกร้าเหลืองหรือไปตามที่ฟู้ดแลนด์ได้เลยครับ
หลังจากที่เราดูคลิปเมื่อกี้แล้วโอ้โหอยากกินเลยก็เลยจัดมาในตะกร้านะกดสั่งในตะกร้าเหลืองเนี่ยมาแล้วเนี่ยรสช็อกโกแลตนะนี่พอได้มาเนี่ยเราก็ซื้อแอลมอนด์มาด้วยนะไอ้ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าเมล็ดรวมซึ่งมีแอลมอนด์แมคคาเดเมียอะไรเงี้ยมาได้มาแล้วแกะก็แกะถุงแล้วก็เติมน้ำร้อน500มิลลิลิตรนะแล้วก็คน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 เลยนะทุกคนนะนี่คนเข้าไปคนเข้าไปแต่ถ้าใครมีเครื่องตีฟูเนี่ยก็ตีได้เลยนะจะได้ประหยัดแรงนะทุกคนนะผมไม่มีเครื่องนะผมก็อ่ะขี้เกียจตีละขี้เกียจคนละก็เลยใช้เครื่องปั่นแม่มเลยเนี่ยปั่นโอ้โหสะดวกมากเลยปั่น นะความจริงเนี่ยปั่นครั้งนี้นะแล้วก็แช่ตู้เย็นเนี่ยมันก็กินได้เลยนะแช่5ชั่วโมงนะทุกคนเนี่ยผมเอามาแช่ละ5ชั่วโมงพอแช่ครบ5ชั่วโมงเนี่ยความจริงอ่ะกินได้นะอร่อยด้วยเนี่ยอร่อยเนี่ยผมกินไปดูง่ำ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 อร่อยอร่อยจริงๆนะเนื้อก็เนียนเนียนนะแต่ว่าเคล็ดลับเขาบอกว่าให้เอามาปั่นรอบนี้หลังจากที่แช่5ชั่วโมงเราก็เลยทำตามเนี่ยเราก็เลยเนี่ยเอามาปั่นเลยปั่นมันเข้าไป ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่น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 แล้วก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็เตรียมถั่วไว้ด้วยนะไอ้ถั่วรวมเนี่ยเรามาโขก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 นะแล้วก็โรยที่ก้นถ้วยที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะโรยเข้าไปหน่อยนึง เสร็จแล้วเราเอาไอศครีมที่ปั่นเนี่ยใส่เข้าไปแต่งหน้ามันก่อนถมไปหน่อยนึงแล้วก็เติมด้วยถั่วเสร็จแล้วเราก็เอาไอศครีมโปะอีกรอบนึงนะพอโปะหมดแล้วก็อันนี้โรยปิดขั้นสุดท้ายเสร็จแล้วไปแช่สัก5ชั่วโมงนะแช่เข้าไปพอครบแล้วก็เอามากินได้เลยนี่ดูดิดูดิน่ากินมากเลยนะแบบว่าอร่อยเนียนมากดูดิดูดิบอกเลยว่าอร่อยสุดๆทุกคน แบบว่ากะว่าจะกินสักคำสองคำซะหน่อยแล้วก็ปิดคลิปแต่ทำไงได้อะมันอร่อยมากก็เลยเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นกินเพลินเลยกูเอ้ยทุกคนจัดได้เลยนะที่ตะกร้าเหลืองนะจัดไปเลยทุกคน